สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานประกอบตู้ control มอเตอร์หนึ่งเฟสใช้ timer switch ตั้งเวลาเปิดปิดพร้อมกับหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ สามร้อย วัตต์ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการ mark อุปกรณ์ส่วนหน้าตู้เพื่อที่จะทำการเจาะน็อกรูลงอุปกรณ์ เมื่อ mark เสร็จนะครับก็จะใช้ลูกหมูในการตัดฝาหน้าตู้ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ หก ตัวสำหรับด้านล่างถัดลงไปก็จะเป็นปลั๊กกาวคู่อีกหนึ่งชุดสำหรับสวิตช์ไฟด้านบนก็จะตัดมีขนาดอยู่ที่ประมาณเจ็ดคูณเก้าเซนแล้วก็ปลั๊กไฟก็จะตัดอยู่ที่ประมาณห้าคูณเจ็ดเซน เมื่อตัดเสร็จทีนี้ก็จะใช้ตะไบหางหนูแต่งลบคมเล็กน้อย เราก็จะแต่งด้านนอกของหน้าตู้ แล้วก็ด้านในของส่วนหน้าตู้นะครับ เมื่อแต่งเสร็จ ทีนี้ก็จะนำสวิตช์ไฟและปลั๊กไฟมาทำการทดสอบประกอบดู ถ้าได้นะครับ เราก็จะประกอบอีกทีหลัง ต่อไปเราก็จะใช้ดอก hole saw ในการเจาะน็อกรูเพื่อที่จะลงสวิตช์ลูกศรสามทาง พร้อมกับ pilot lamp แสดงผลการทำงาน เมื่อเจาะเสร็จทีนี้ก็ใช้ตะไบหางหนูแต่งลบคมเล็กน้อยเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เราแต่งภายนอกส่วนหน้าตู้แล้วก็สำหรับส่วนภายในตู้ก็จะต้องทำการแต่งเหมือนเดิม เมื่อแต่งเสร็จทีนี้เราก็ถึงจะทำการประกอบอุปกรณ์ลงไปนะครับ เราก็จะเริ่มที่สวิตช์ไฟ หก ตัวเป็นฝาครอบ หก ช่อง แล้วก็ตามด้วยปลั๊กกาวคู่ขันสกรูยึดครั้งแรกนะครับ ก็จะยึดอยู่ สอง ตัวด้านบน แล้วก็ตามด้วยฝาครอบ สาม ช่องของปลั๊กไฟก็ยิงสกรูยึดแล้วก็ปรับระดับให้เท่ากันทั้งสองตัว หลังจากนั้นก็ถึงจะยิงสกรูเพิ่มแล้วก็ทำการขันสกรูยึดให้แน่นเลยนะครับ เมื่อขันสกรูยึดเสร็จทีนี้ก็ตามด้วยฝาครอบส่วนหน้าของสวิตช์ไฟ เป็นฝาครอบหกช่อง แล้วก็ตามด้วยฝาครอบสามช่อง เมื่อประกอบสวิตช์ไฟเสร็จทีนี้ก็ตามด้วยสวิตช์ลูกศรสามทาง ก็จะประกอบจากด้านล่างขึ้นด้านบน ตามด้วยป้ายบอกชื่อ nameplate แล้วก็ใช้น็อตพลาสติกตัวเมีย ขันล็อกยึดให้แน่น เมื่อตัวที่หนึ่งเสร็จทีนี้ก็สวิตช์ลูกศรตัวที่สองนะครับสามทางเหมือนกันประกอบจากด้านล่างขึ้นด้านบน ตามด้วยป้าย nameplate น็อตพลาสติกล็อกส่วนหน้าขันยึดให้แน่น แล้วก็ตามด้วย pilot lamp แสดงผลการทำงานสีเขียวตัวนี้ก็แสดงผลการทำงานของ run สีแดงก็แสดงผลการทำงานของ overload เราก็จะประกอบจากด้านบนลงด้านล่าง แล้วก็ตามด้วยน็อตพลาสติกขันล็อกยึดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ทำการปรับป้าย nameplate ให้ตรงเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบอุปกรณ์ลงส่วนภายในตู้เริ่มที่เบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งแล้วก็ตามด้วยเบรกเกอร์ตัวที่สองขันสกรูยึดให้แน่นเขาก็จะมีสองตัวบนกับล่าง หลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบแม็กลงรางพร้อมกับ Overload Circuit Line Control ตัวนี้ก็ควบคุม Line Control ของแม็ก Timer Switch เป็นตัวตั้งเวลาเปิดปิดตัวนี้ก็ขันสกรูยึดเขาก็จะควบคุมแม็กควบคุมมอเตอร์ ตามด้วยหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ สามร้อย วัตต์ ก็ขันสกรูยึดเขาก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวบน สอง ล่าง สอง นะครับ ก่อนที่จะยิงสกรูยึดก็ใช้แหวนรองหัวสกรูเวลายิงเขาก็จะได้แน่นไม่หลวมไม่หลุด หลังจากนั้นก็ตามด้วย terminal สิบสอง ช่อง terminal สิบสอง ช่องก็จะมีอยู่ สอง อันนะครับ เราก็ทำการขันสกรูยึดตัวที่ หนึ่ง หลังจากนั้นก็ตามด้วยตัวที่ สอง ตัวที่ หนึ่ง ก็จะควบคุมชุด line control ของมอเตอร์ แล้วก็ terminal ตัวที่ สอง ก็จะควบคุม line control ของหม้อแปลง เมื่อทำการลงอุปกรณ์เสร็จทีนี้ก็ทำการ wiring สาย terminal ขาหนึ่งลายสีน้ำตาลตัวนี้ต่อมาที่หัวเบรกเกอร์ตัวที่ หนึ่ง ขาหนึ่ง แล้วก็เบรกเกอร์ตัวที่ สอง ก็ขาหนึ่ง แล้วก็ทำการขันสกรูยึด terminal ขาสองนะครับ สีฟ้า neutral เราก็จะต่อมาที่หัวเบรกเกอร์ตัวที่ หนึ่ง ขา สอง ตัวที่ สอง ก็ขา สอง แล้วก็ขันสกรูยึดให้แน่น แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์ตัวที่ หนึ่ง ขา หนึ่ง สีน้ำตาลตัวนี้เป็นลายต่อไปที่หัวแม็ก แอล หนึ่ง ขันสกรูยึด เบรกเกอร์ตัวที่ หนึ่ง ขา สอง สีฟ้า neutral นะครับ แล้วก็จะต่อไปที่หัวแม็ก แอล สาม ขันสกรูยึด หลังจากนั้นแม็กก็จะจ่ายมาที่ Overload Overload แอล หนึ่ง ลายนะครับ น้ำตาลเราก็จะต่อมาที่ terminal ขา สาม เราก็จะจ่ายไฟไปยังมอเตอร์ Overload แอล สาม สีฟ้า neutral ก็จะต่อมาที่ terminal ขา สี่ แล้วก็จะจ่ายไปยังมอเตอร์ ชุดนี้เขาก็จะเรียกชุดของกำลังเราก็จะไปดูชุดของ control เริ่มที่คอยหนึ่งสีฟ้า neutral ก็จะต่อมาที่ timer switch ขาสอง แล้วก็ออกจาก timer switch ขาสาม สีฟ้า neutral เหมือนกันต่อไปที่ terminal ขาห้า แล้วก็จะจ่ายไปยัง pilot lamp ส่วนหน้าตู้ เราไปดูคอยหนึ่งด้านล่างนะครับ เราก็จะต่อไปที่ overload ขา เก้าสิบห้า แล้วก็ขันสกรูยึด แอล สอง ด้านบนตัวนี้เป็นลายก็จะต่อมาที่หัว circuit line control เราไปดูคอยสองด้านล่างสีฟ้า neutral เราก็จะต่อขึ้นมากินที่ แอล สาม หัวแม็กด้านบน แล้วก็ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เป็นลายก็ใช้สายต่อครอบกันนะครับ แล้วก็ทำการขันสกรูยึดให้แน่น เมื่อขันสกรูยึดแน่นแล้วเราก็จะไปดูด้านล่างของ screen line control เขาก็จะออกมาสองเส้นเส้นหนึ่งจ่ายไปที่ขาหนึ่งของ timer switch อีกเส้นหนึ่งตัวนี้เป็นเส้นที่สองก็จะต่อมาที่ terminal ขาห้าแล้วก็จะต่อไปยังสวิตช์ลูกศรขาสี่ขันสกรูยึด ออกจาก timer switch ขาสี่นะครับด้านบนก็จะต่อมาที่ terminal ขาหกตัวนี้เป็น auto ก็จะต่อไปยังสวิตช์ลูกศรขาสอง ขันสกรูยึดให้แน่น overload ขา เก้าสิบหก ตัวนี้เป็นตัว control ต่อมาที่ terminal ขาเจ็ดแล้วก็จะต่อไปยังสวิตช์ลูกศรขาหนึ่งกับขาสามนะครับ ขันสกรูยึด ออกจาก overload แอล สอง ด้านล่างก็จะมาที่ terminal ขา เก้า เพื่อที่จะจ่ายไปยัง pilot lamp แสดงผลการทำงานของ run ออกจาก overload ขา เก้าสิบแปด นะครับ ด้านบนต่อมาที่ terminal ขา สิบ ต่อไปยัง pilot lamp แสดงผลการทำงานของ overload แล้วก็ overload ขา เก้าสิบหก กับ เก้าสิบเจ็ด ต่อสายคร่อมกัน เมื่อเราทำการ wiring สายชุดของ control กับชุดของกำลังเสร็จทีนี้เราก็จะทำการ wiring สายเข้ากับส่วนหน้าตู้ ชุดของแม็กหรือว่าของมอเตอร์ก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์ลูกศรสามทาง pilot lamp แสดงผลการทำงาน สวิตช์ไฟ หก ตัวที่ควบคุมหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ สามร้อย วัตต์ที่จ่ายให้กับโคมไฟ สิบสอง โวลต์ใต้น้ำเราก็จะไม่พูดถึงนะครับ เราก็จะพูดถึงเฉพาะส่วนของมอเตอร์เท่านั้น สำหรับส่วนหน้าตู้เราก็จะเริ่มจาก pilot lamp ตัวที่หนึ่งขาสองก็จะต่อลงมาที่ pilot lamp ตัวที่สองขาสอง แล้วเราก็จะเริ่มจาก pilot lamp ตัวที่สองขาหนึ่งตัวนี้ก็จะแสดงผลการทำงานของ overload ต่อลงมาที่ terminal ขาสิบนะครับ terminal ขาสิบแล้วก็ทำการขันสกรูยึดให้แน่น หลังจากนั้นก็จะออกจาก terminal ขาสิบก็จะวิ่งขึ้นมาต่อที่ overload ขา เก้าสิบแปด ด้านบนตัวนี้นะครับ Pilot lamp ตัวที่หนึ่งขาหนึ่งตัวนี้ก็จะแสดงผลการทำงานของ run เราก็จะต่อลงมาที่ terminal ขาเก้า ขาเก้านะครับตัวนี้แล้วก็ทำการขันสกรูยึดให้แน่น ออกจาก terminal ขาเก้าวิ่งมาที่ overload แอล สอง ด้านล่าง เราไปดูสวิตช์ลูกศรสามทาง ขาหนึ่งกับขาสามเราก็จะทำการต่อสายคร่อมกัน เราก็จะดูชัดๆขาสามกับขาหนึ่งนะครับ ต่อคร่อมกัน หลังจากนั้นเราก็ทำการต่อสายออกจากสวิตช์ลูกศรขาสามเป็น line control ก็จะต่อมาที่ terminal ขาแปด เราก็ทำการขันสกรูยึดให้แน่น ออกจาก terminal ขาแปดก็จะวิ่งขึ้นไปต่อที่ Overload ขา เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ เราไปดูสวิตช์ลูกศรขา สอง ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น auto ต่อสายออกจากขา สอง สวิตช์ลูกศร แล้วก็จะมาต่อที่ terminal ขา เจ็ด นะครับ แล้วก็ทำการขันสกรูยึดออกจาก terminal ขา เจ็ด ก็จะไปที่ timer switch ขา สี่ ตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลาเปิดปิด สวิตช์ลูกศรขา สี่ เป็น manual หรือว่าเปิดตรง เราก็ทำการต่อสายแล้วก็มาต่อที่ terminal ขา หก ขันสกรูยึด ออกจาก terminal ขา หก ก็จะมา grid line control ด้านล่างตัวนี้นะครับ เราไปดู pilot lamp ตัวที่ หนึ่ง ขา สอง สายที่กำลังต่อสีขาวตัวนี้ก็จะเป็น neutral ก็จะต่อมาที่ terminal ขา ห้า ออกจาก terminal ขา ห้า ก็จะต่อไปกินที่ แอล สาม ด้านบนหรือว่า timer switch ขา สาม ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการเก็บรายละเอียดโดยการใช้ cable tie ในการรัดสายก่อน แล้วก็ค่อยใช้ไส้ไก่ในการเก็บสายอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำการประกอบอุปกรณ์ส่วนภายในตู้ลงเข้าไปในตู้ แล้วก็ถึงจะทำการทดสอบระบบไฟต่อนะครับ